สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านครับนะอยู่กับผมนะครับใจหวานเจี๊ยบรถมือสองคัดเกตมีนบุรีนะครับบายทออโต้คาร์ครับนะวันนี้ผมมีรถหรูผู้บริหารเข้ามาอีกแล้วนะครับนะอยากขับรถหรูนะต้องคันนี้เลยนะครับ นะรถหรูนะผู้บริหารสีขาวมุกจัดมาให้แล้วนะสำหรับท่านใดที่กำลังมองหานะครับ Honda Accord นะผมบอกเลยว่าคันนี้เข้ามาให้เพียงสองคันเท่านั้นเองแล้วสีขาวทั้งคู่นะครับบอกเลยว่าสีขาวสวยๆแบบนี้นะครับคัดมาให้แล้วนะฮะปี สองพันสิบแปด นะเดี๋ยวก่อนไปชมคลิปกันนะฝาก เอฟ ซี ทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะถ้าสนใจรถรุ่นไหนก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับนะที่เบอร์โทรด้านล่างนั่นเองนะครับนะอ่ะนะ คันนี้นะครับเป็น Honda Accord นะครับ สองจุดสี่ อี แอล นะตัว Minor Change Navy นะครับปี สองพันสิบแปด นะฮะได้เป็นตัวท็อปเลยรถหรูผู้บริหารนะครับนะ อยากหรูนะถ้าลูกค้าอยากหรูนะให้ขับ Accord นะแต่ถ้าอยากสปอร์ตให้ขับ Civic นั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบนะครับนะอ่ะคันนี้ได้มาเป็นสีขาวนะครับไฟหน้าไฟ Daytime Running Light ผมสตาร์ทเครื่องไม่อยู่นะครับไฟหน้า โฟร์ แอล อี ดี นะครับไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี นะกระจังด้านหน้าโลโก้ได้เป็นโครเมียมสวยๆนะครับตัว Navigator นะปี สองพันสิบแปด นะครับสีขาวมุก สวยมากนะสวยมากบอดี้สวยๆเดิมๆนะครับล้อแม็กอัลลอยเนี่ยฮะปัดเงานะฮะยางมิชลินแม็กขอบสิบแปดนะสองสามห้าทับสี่ห้า อาร์ สิบแปด นั่นเองยางปี ยี่สิบสาม นะครับล้อแม็กยังสวยๆอยู่เลยนะ คันนี้ค่าตัวไม่ถึง หกแสน ด้วยนะครับได้กระจกแท้เดิมทุกบานนะครับเป็นกระจกตา Honda ทั้งหมด นะครับแท้เดิมทุกบานกระจกมองข้างพับไฟฟ้าบวกไฟเลี้ยว แอล อี ดี มีกล้อง LaneWatch ให้ด้วย นะครับมีกล้องมุมอับให้นะที่เปิดเป็น Smart Entry นะครับกุญแจเป็น Smart Keyless นะได้กระจกแท้เดิมทุกบานเหมือนกันตา Honda นะเปิดเข้าไปนะครับ นะตัวเสา B ไม่มีขยับเลยนะเสา B สวยๆเดิมๆแผ่นเพจยังอยู่ นะครับเบาะคู่หน้าเป็นเบาะหนังทรงสปอร์ตปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับนะโครงสร้างสวยๆเดิมๆนะนี่ภายในเป็นไงตกแต่งลายไม้คอนโซลด้านหน้านะครับโครงสร้างสวยๆเดิมๆเลย ห้องโดยสารด้านหลังนะครับมีแอร์ให้ นะห้องโดยสารด้านหลังสะอาดสะอ้านนะครับนั่งง่ายสะดวกสบายแน่นอนนะครับรถหรูผู้บริหารไซส์ใหญ่เลยคันนี้ นะครับสวยๆไฟท้ายได้เป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ Full แอล อี ดี เลยนะ Accord ตัวหนังสือตัวโลโก้อยู่ครบนะกล้องหลังมีให้นะไฟท้าย แอล อี ดี สวยๆไฟเบรกด้วยสามมาครบเลยนะครับโครงสร้างสวยๆเดิมๆนะมีไฟทับทิมด้านหลังให้สองจุดนะแล้วก็ท่ออยู่ฝั่งขวานะครับโครงสร้างเดิมๆนะ อ่านี่เดี๋ยวเปิดฝาท้ายโอ้โหนะนี่นะที่เก็บของด้านหลังค่อนข้างกว้างนะครับแล้วมีสามารถเปิดหยิบของจากด้านในได้ด้วยนะฮะโครงสร้างเดิมๆนะ รอยสปอร์ตเม็ดอาร์คต่างๆนะครับนะรอยสปอร์ตเม็ดอาร์คต่างๆนะครับโครงสร้างเดิมๆนะใครหา Accord อยู่ สอบถามได้เลยนะครับ โครงสร้างเดิมๆ นี่เดี๋ยวมาดูฝั่งคนขับกันบ้าง นะครับ เสา บี นะครับฝั่งคนขับ ใสกริบเลย นะครับนะแล้วก็รถเพิ่งเข้ามานะครับ รถเพิ่งเข้ามานะรถเพิ่งเข้ามาได้เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า เข้ามา สอง คันนะครับ อีกคันหนึ่งเนี่ยจะไมล์หนึ่งแสนเก้าพันโล สีขาวเหมือนกันสเปคเดียวกันนะครับ ค่าตัวเท่ากันนะครับ แล้วก็มี Memory Seat ให้นะครับ ปรับเบาะได้นะครับนะปรับเซตเบาะได้นะครับ แล้วก็มีโหมดการเลื่อนสไลด์โหมด Econ มีให้นะครับ มีสัญญาณแจ้งเตือนมุมอับนะตรงกระจกมองข้างฝั่งด้านซ้ายนะครับพวงมาลัย full multifunction cruise control นะมีเกียร์มือ paddle shift ให้นะเกียร์ paddle shift มีให้นะครับเลขไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยห้าสิบสองกิโล นะมีจอ Navigator ให้จอ touch screen มีให้นะครับ Air Auto นะฮะ นี่นะสามารถปรับอุณหภูมินะฮะแยกอุณหภูมิซ้ายขวาได้เลยนะครับสามารถแยกอุณหภูมิซ้ายขวาได้เลยจะเอาฝั่งไหนเย็นฝั่งไหนร้อนนะครับ นะแล้วก็มีที่เก็บคงเก็บของนะฮะให้ นะปิดเปิดม่านไฟฟ้าด้านหลัง เกียร์ออโต้นั่นเองนะครับคันนี้อยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะใครหา Honda Accord อยู่ นะสวยเดิมโรงงานเลย สองจุดสี่ อี แอล อ่ะเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่อง นี่ผมสตาร์ทไปอยู่นะ อ่ะกระบอกโช้คยังใช้งานได้ปกตินะครับจะบอกโช้คซ้ายขวานะครับโครงสร้างสวยๆเดิมๆนะ หัวน็อตไม่มีถอดนะครับนะฝั่งตัวเบ้าโช้คนะครับรอย mark รอยแต้มสีต่างๆนะสปอตเม็ดอาร์คต่างๆนะด้านหน้าไล่มาเลยนี่ นะห้องเครื่องนะ